Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ขณะที่หยางฉีดูรายงานข่าวกรองต่างๆเขาก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจรู้สึกดีมากที่ได้กลับมามีอำนาจอีกครั้งมันทำให้ง่ายต่อการรับข้อมูลและการที่หน่วยลาดตระเวนพิเศษเชี่ยวชาญในการลาดตระเวนก็สมบูรณ์แบบยิ่งพลังของข้าเติบโตในกองทัพมากเท่าไหร่การยึดครองโลกอมตะทั้งใบก็จะง่ายขึ้นในภายหลัง สำหรับผู้ชมทุกคนดูเหมือนว่าหยวนกัวไห่กำลังดำเนินการกองลาดตระเวนพิเศษตามปกติแต่ความจริงก็คือหยางฉีเป็นผู้นำที่แท้จริงในตอนนี้ และทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเมล็ดปีศาจของเขา เมล็ดปีศาจไม่สามารถขับไล่ทำลายหรือสกัดได้พวกเขาจะหลอมรวมกับวิญญาณอมตะที่พวกเขาเข้ามาทำให้หยางฉีเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในหัวใจของพวกเขาเขาเป็นคนเดียวที่สามารถกำจัดพวกมันได้ ดังนั้นใครก็ตามที่มีเมล็ดปีศาจอยู่ในตัวพวกมันจะไม่กล้าแม้แต่จะคิดกบฏต่อเขาไม่พวกเขาจะภักดีต่อเขาอย่างเต็มที่ ในที่สุดมันจะถึงจุดที่เขาสามารถเอาเมล็ดออกได้และพวกมันจะยังคงรับใช้เขาอย่างซื่อสัตย์ สงครามที่น่าภาคภูมิใจข้าจะไม่สนใจเจ้าในตอนนี้แต่เมื่อข้าได้รับของขลังของราชาผู้กลืนกินสวรรค์ข้าจะมาหาเจ้าหลังจากเสร็จสิ้นการรายงานข่าวกรองหยางฉีตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะสำรวจลึกเข้าไปในสมาคมเครือข่ายแห่งสวรรค์ เขาได้รับประโยชน์อย่างมากจากแท่นบูชาปีศาจในป่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดชุดเกราะราชันเทพแห่งการสังหารธงภาคีมังกรคชสารและเลือดที่เป็นแก่นสารของมังกรคชสารทำให้เขาสามารถปลุกอนุภาคภาคีมังกรคชสารในตัวเขาเองไม่เพียงแต่ตอนนี้เขาสามารถปกปิดออร่าและความสามารถที่แท้จริงของเขาได้มากขึ้นแล้ว แต่ความเป็นเทพที่ไม่มีวันตายทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถต่อสู้กับเขาได้ ดังนั้นสมาคมเครือข่ายแห่งสวรรค์มีระดับที่หกผู้ทำลายล้างที่ลึกซึ้งหรืออีกในหนึ่งคืออมตะชั้นยอดตอนนี้ข้าแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับขั้นที่ห้าแต่คงไม่ใช่ขั้นที่หกข้าอาจถูกฆ่าตายได้หากเกิดการต่อสู้ขึ้น ความเป็นเทพจากสมบัติเทพสองชิ้นช่วยข้าได้มากแต่ระดับโดยรวมของข้ายังต่ำเกินไปทักษะพลังปราณภายในความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างนรกไม่สามารถบรรลุศักยภาพสูงสุดได้และสุดท้ายข้าก็ยังเป็นเพียงมนุษย์ไม่เป็นอมตะข้ายังคงต้องไปหาข้อมูลบางอย่างถ้าข้าสามารถหาเครื่องรางงูของจักรพรรดิได้บ้างก็เยี่ยมมากถ้าไม่ข้าจะออกไป แม้ว่ารายงานจะยืนยันว่าสมาคมเครือข่ายแห่งสวรรค์มีผู้ทำลายล้างขั้นที่หกไม่ว่าใครก็ตามที่มาและไปเหมือนผีทำให้ไม่สามารถระบุตัวตนของพวกเขาได้ สิ่งที่แน่นอนก็คือได้เห็นอมตะสูงสุด คนประเภทใดที่เป็นอมตะชั้นยอด ขั้นตอนที่หกของการทำลายล้างเรียกว่าผู้ทำลายล้างที่ลึกซึ้งและเกี่ยวข้องกับการเปิดประตูที่ลึกซึ้งและลึกซึ้งที่สุดทำให้หนึ่งเป็นสุดยอดท่ามกลางสุดยอดทักษะพลังปราณของคนคนหนึ่งมีความลึกซึ้งมากขึ้นและอายุขัยของคนคนหนึ่งจะเพิ่มขึ้นอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นมันจะทำให้สามารถออกเดินทางไปสู่โลกอมตะอื่นๆได้ โดยปกติแล้วผู้ทำลายล้างโลกขั้นที่ห้าขุนนางอมตะก็ไม่สามารถออกจากโลกอมตะของพวกเขาได้โดยไม่ต้องใช้ประตูเคลื่อนย้ายส่งตัว ระนาบที่เป็นโลกอมตะไม่มีอะไรเหมือนกับระบบดาวเคราะห์ของโลกมนุษย์อย่างแน่นอน โดยพื้นฐานแล้วพวกมันมีอยู่ในจักรวาลอื่น จากสิ่งที่หยางฉีสามารถสัมผัสได้โลกอมตะนั้นเหมือนกับฟองอากาศที่ลอยอยู่ในจักรวาลซึ่งมีสิ่งมีชีวิตอมตะอยู่ภายใน และฟองอากาศไม่สัมผัสกัน ไม่มีระยะทางมากมายระหว่างโลกอมตะต่างๆอวกาศที่ถูกครอบครองโดยสุญญากาศจักรวาลและพายุจักรวาลที่ร้ายแรงเมื่อไปถึงระดับอมตะสูงสุดเท่านั้นที่สามารถผจญภัยผ่านภูมิภาคดังกล่าวได้ อย่างไรก็ตามแม้แต่อมตะสูงสุดก็ไม่สามารถเหนือกว่าแก่นแท้ของโลกอมตะที่พวกเขาจักมาผู้คนที่สร้างร่างกายอมตะด้วยกฎเวทมนต์ของจักรพรรดิไททันสวรรค์นั้นถูกกำหนดให้เชื่อมต่อกับโลกอมตะนั้นตลอดกาล ถ้าโลกอมตะนั้นถูกทำลายอมตะทั้งหมดที่อยู่ในนั้นก็จะถูกทำลายไปด้วยแม้แต่ผู้ทำลายล้างแห่งเต่าขั้นที่เก้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ก็ไม่เว้น วิธีเดียวที่จะก้าวข้ามข้อจำกัดนั้นคือการไปถึงระดับเทพเจ้าอย่างไรก็ตามหยางฉีได้ช่วยผู้นำการต่อสู้แห่งไททันและคนอื่นๆอีกหลายคนในการแปลงกายอมตะด้วยกฎเวทมนต์ของสวรรค์ชั้นดุสิตณตอนนี้ชะตากรรมของพวกเขาไม่ได้ผูกติดอยู่กับสวรรค์จักรพรรดิไททันแต่ผูกติดกับสวรรค์ชั้นดุสิต สวรรค์ชั้นดุสิตเป็นสถานที่ที่แทบจะอยู่ยงคงกระพันเป็นสถานที่ที่เทพเจ้ามีอยู่มากมายและเป็นสถานที่ที่จะคงอยู่ชั่วกับชั่วกันมันค่อนข้างตรงกันข้ามกับจักรพรรดิสวรรค์ไททันซึ่งวงเวียนอยู่ในเงาแห่งการทำลายล้าง สำหรับหยางชีเขาผูกติดอยู่กับแก่นแท้ของมหานรกสวรรค์ชั้นดุสิตนรกแห่งความโสมุมและความมืดและเมื่อเวลาผ่านไปเขาน่าจะไปบำเพ็ญกุศลในโลกอมตะและนรกอื่นๆมีโลกอมตะและนรกนับล้านล้านแห่งและการบำเพ็ญบารมีที่นั่นจะทำให้มั่นใจได้ว่าตราบใดที่พวกมันไม่ถูกทำลายเขาก็จะไม่เป็นเช่นกัน ในที่สุดเขาก็ไม่ต้องการความสำนึกผิดใดๆเขาจะเข้าร่วมกองทัพของเทพเจ้าและสามารถสร้างโลกได้เขาจะอยู่ยงคงกระพันอย่างแท้จริงและไม่มีวันตายชั่วนิรันดร์ หลังจากใช้เวลาพอสมควรในการวางแผนก้าวต่อไปเขาก็ออกจากระนาบทหารและมุ่งหน้าไปยังที่ราบธุรกิจ มีระนาบนับไม่ถ้วนที่ประกอบกันเป็นนครหลวงซึ่งโดยรวมแล้วเป็นสถานที่ขนาดใหญ่และแออัดมากถึงตอนนี้เขามีสถานะที่ค่อนข้างน่านับถือและไม่ถูกหยุดโดยหน่วยตรวจตราที่ผ่านไปมา เขามุ่งตรงไปยังที่ราบธุรกิจที่ซึ่งเขาเห็นรูหนอนจำนวนนับไม่ถ้วนที่มีผู้คนไปมาและขนสินค้าต่างๆมันเกือบจะทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับมาอยู่ในโลกมนุษย์ ในที่สุดเขาก็พบตรอกที่ห่างไกลและว่างเปล่าไม่ไกลจากสมาคมเครือข่ายแห่งสวรรค์เขามุดเข้าไปข้างในและพึมพำว่าท่านผู้นำทวยเทพโปรดเปลี่ยนข้าเป็นผงธุลี จากนั้นเขาก็ค่อยๆย่อตัวลงจนมีขนาดเท่ากับผงธุลีซึ่งเริ่มลอยผ่านอากาศไปยังสมาคม ย่านธุรกิจทั้งหมดมีเวทมนต์ป้องกันทุกที่ซึ่งออกแบบมาเพื่อลบล้างผลกระทบของเทคนิคเต๋าบางอย่างที่ใช้สำหรับการเปลี่ยนแปลงแม้แต่ความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ที่ออกแบบมาเพื่อเลียนแบบการทำงานของสวรรค์และโลกก็ยังถูกระงับอย่างโหดร้าย ท้ายที่สุดผู้เป็นอมตะสามารถเปลี่ยนขนาดได้ตามต้องการถ้าพวกเขาอยากจะใหญ่เท่าภูเขาพวกเขาก็สามารถทำได้หากพวกเขาต้องการกลายเป็นฝุ่นพวกเขาก็สามารถทำได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่นครหลวงเทคนิคดังกล่าวไม่สามารถใช้ได้มันเป็นหน้าที่ของกฎเวทมนต์ที่เต็มพื้นที่ท้ายที่สุดหากเกิดการต่อสู้ขึ้นและทุกคนก็ตัวใหญ่เท่าภูเขามันจะทำให้เกิดความโกลาหลอย่างเห็นได้ชัด แต่หยางฉีมีความเป็นพระเจ้าที่ไม่มีวันตายและกฎเวทมนต์จากกองทัพแห่งทวยเทพและผนึกกองทัพเทพบนหน้าผากของเขามีเลือดของเทพผู้ยิ่งใหญ่ด้วยเหตุนี้เขาจึงสามารถก้าวข้ามกฎเวทมนต์ที่ควบคุมเมืองของจักรพรรดิได้อย่างง่ายดาย ความสามารถในการซ่อนเร้นเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในแผนการของเขาที่จะเข้าไปในสมาคมเครือข่ายแห่งสวรรค์และพยายามเอาเครื่องรางงูเหล่านั้น ขณะที่เขาเข้าไปใกล้เขาก็ตระหนักว่าถนนที่ตั้งของสมาคมเครือข่ายแห่งสวรรค์นั้นเต็มไปด้วยผู้คนที่แต่งกายด้วยชุดดำเดินไปมาดูเหมือนว่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันก็ปิดถนนไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามา และดูเหมือนว่าสินค้าทุกประเภทโดยเฉพาะสิ่งของที่เป็นอมตะกำลังถูกนำเข้ามาในกลุ่มสมาคม ข้าพนันได้เลยว่าเหตุการณ์ในป่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นผลกระทบครั้งใหญ่ต่อสมาคมเครือข่ายแห่งสวรรค์ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเตรียมรับมือกับศัตรูตัวฉกาจยิ่งพวกเขาวุ่นวายมากเท่าไหร่โอกาสสำเร็จของข้าก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นขณะที่เขาเดินเข้าไปเขาตระหนักว่ามีพลังแฝงอยู่ในอากาศที่ตกผลึกแม้แต่ฝุ่นข้างนอก เห็นได้ชัดว่ามันเป็นการป้องกันเพิ่มเติมเพื่อป้องกันไม่ให้คนแอบเข้ามา เวทป้องกันอีกอันราวกับว่าสิ่งที่เสงเครงสามารถหยุดข้าได้เขาหัวเราะเบาๆอย่างเย็นชาเขาใช้พลังการเปลี่ยนแปลงของเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพย่อขนาดลงจนถึงจุดที่เขาไม่มีรูปร่างเลย จากนั้นใช้วงล้อแห่งโชคชะตาเลื่อนผ่านฝุ่นที่ตกผลึก ไม่มีบุคคลหรือร่างในชุดดำในสถานที่คนใดสังเกตเห็นเขา เขาเจาะลึกลงไปอีกโดยอาศัยรายละเอียดจากรายงานข่าวกรองที่เขาเพิ่งอ่านเพื่อดำเนินการตามในที่สุดเขาก็มาถึงสถานที่ซึ่งได้รับการปกป้องด้วยออร่าอันทรงพลังและเวทมนต์ที่คอยปกป้องมากมายซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถป้องกันผู้บุกรุกได้ยกเว้นหยางฉี วิส เขาผ่านเข้าไปในห้องโถงด้านในซึ่งเขาเห็นกระจกซึ่งแสงเกือบตกกระทบเขาและเผยให้เห็นเขา โชคดีที่เขามีกระจกกระจกส่องฟ้าเป็นของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงต่อสู้กับกระจกเงาและเดินต่อไปเขารู้ว่าเขากำลังเล่นสเก็ตบนน้ำแข็งบางๆและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเข้าและออกให้เร็วที่สุด ในที่สุดเขาก็มาถึงห้องเก็บของที่เต็มไปด้วยสิ่งของอมตะระดับสูงเช่นเดียวกับกระบี่หอกดาบไม้เท้าขวานง้าวตะขอตรีศูลและโล่มีแม้กระทั่งชุดเกราะอมตะ ในเวลาเดียวกันมีชุดเกราะประเภทอื่นๆที่ไม่มีพลังอมตะหรือกฎเวทมนต์จากเต๋าแห่งอมตะแต่มีบางสิ่งที่น่าอัศจรรย์และทรงพลังในตัวพวกเขาราวกับว่าพวกเขาถูกสร้างขึ้นด้วยมือที่เชี่ยวชาญอย่างเหลือเชื่ออันที่จริงแล้วพวกมันเป็นชุดเกราะจักรกลจากอารยธรรมจักรกลโบราณ หยางฉีสามารถบอกได้ทันทีว่าหุ่นเชิดเหล่านี้ประกอบขึ้นโดยชนเผ่านักประดิษฐ์ผู้สืบทอดมรดกของอารยธรรมโบราณนั้นพวกมันเต็มไปด้วยพลังมหาศาลที่แม้แต่มนุษย์ที่เหมาะจะเป็นหนึ่งในนั้นก็สามารถฆ่าผู้เป็นอมตะได้ มันเป็นระดับของพลังที่ไม่น้อยไปกว่าชุดเกราะอมตะอย่างไรก็ตามมีความแตกต่างอย่างมากชุดเกราะอมตะต้องการบุคคลที่ทรงพลังเพื่อใช้มันยิ่งชุดเกราะอมตะทรงพลังมากเท่าไหร่คนคนนั้นก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นจึงจะสวมมันได้ ในอารยธรรมอมตะเต๋าสิ่งของอมตะและสมบัติวิเศษได้รับการออกแบบมาสำหรับผู้ที่มีพลังอำนาจอยู่แล้วในบางแง่พวกมันก็เหมือนสิ่งปรุงแต่ง แต่เครื่องจักรจากอารยธรรมโบราณนั้นไม่ต้องการผู้ใช้ที่ทรงพลังเป็นพิเศษแม้แต่มนุษย์ที่อ่อนแอที่สุดก็สามารถใช้มันได้ อารยธรรมทั้งสองแตกต่างกันมากในเรื่องนั้น อย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพียงการตั้งคำถามว่าพวกมันจะน่ากลัวแค่ไหนหากรวมกัน น่าแปลกที่หยางฉีได้พบคลังกลไกมากมายที่นี่ในสมาคมเครือข่ายแห่งสวรรค์เช่นเดียวกับอาวุธจักรกลทุกประเภทเขาต้องการจับพวกมันทั้งหมดแต่ไม่ต้องการเตือนศัตรูให้รู้ว่าเขาปรากฏตัวตอนนี้เครื่องรางของจักรพรรดิเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เขาเดินผ่านห้องเก็บของและเดินต่อไปยังแท่นบูชาด้วยดวงตาของผู้นำเขาสามารถมองเห็นแท่นบูชาได้แล้วและงูผู้อาวุโสแห่งความสับสนวุ่นวายกำลังหมุนวนอยู่ภายในแท่นบูชากลืนกินแก่นแท้ที่มีอยู่จากโลกอมตะมีปรมาจารย์มากมายล้อมรอบแท่นบูชาดูดซับพลังปราณที่แท้จริงที่กลืนกินสวรรค์ที่งูกำลังแสดง และตรงกลางของกลุ่มคือชายหนุ่มในชุดคลุมยาวที่พลิ้วไหวราวกับความโกลาหลในขั้นต้นและถูกคลุมด้วยลวดลายคล้ายงูดวงตาของเขาปิดลงและพลังปราณที่แท้จริงที่กลืนกินสวรรค์หมุนวนอยู่ภายในตัวเขาทำให้เขาดูลึกลับอย่างยิ่ง น่าตกใจที่เขาเป็นอมตะชั้นยอด ตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสองอมตะชั้นยอด อมตะชั้นยอดผู้ทำลายล้างที่ลึกซึ้งขั้นที่หกร่างที่แทบจะอยู่ยงคงกระพัน หยางฉีควบคุมความผันผวนของพลังเวทของเขาอย่างรวดเร็วเขารู้ว่าเขาแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังเป็นเพียงกึ่งอมตะลำดับที่เก้าซึ่งเป็นเพียงครึ่งผู้ทำลายล้างเขาอยู่ห่างไกลจากระดับทำลายล้างที่แท้จริงและตอนนี้เขาอยู่ห่างจากอมตะชั้นยอดเจ็ดชั้น มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างระดับของมนุษย์และอมตะและความแตกต่างระหว่างแต่ละระดับสำหรับอมตะก็เหมือนกับความแตกต่างระหว่างขั้นฝึกพลังปราณระดับที่หนึ่งกับกึ่งอมตะลำดับที่เก้า มนุษย์ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่การดูดซับพลังปราณสามารถต่อสู้กับกึ่งอมตะระดับสูงได้หรือไม่ ช่องว่างนั้นเป็นช่องว่างเดียวกับที่หยางฉีเผชิญในอมตะชั้นยอดนี้ ในขณะนี้เขากำลังเดินบนน้ำแข็งบางๆและต้องใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่แต่ท้ายที่สุดเขาก็ไม่สามารถต้านทานสายตาของอสรพิษผู้อาวุโสแห่งความสับสนวุ่นวายและงูจักรพรรดิหกร้อยหกสิบหกตัวที่ประกอบขึ้น หากผู้ปกครองคนปัจจุบันของจักรพรรดิไททันสวรรค์เป็นคนเดียวกับที่สร้างโลกอมตะเขาจะต้องตระหนักอย่างแน่นอนว่าแก่นแท้ของมันกำลังถูกกลืนกินแต่นั่นไม่ใช่กรณีสถานที่นี้เป็นโลกอมตะที่เก่าแก่มากมันถูกปกครองโดยราชวงศ์ต่างๆตลอดหลายปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกับที่ทวีปมรกตเริ่มถูกปกครองโดยราชวงศ์มรกตจากนั้นก็ผ่านราชวงศ์อื่นๆจนกระทั่งราชวงศ์บรรพบุรุษปราชญ์มีอิทธิพล ด้วยเหตุนี้ผู้ปกครองของโลกอมตะแห่งนี้จึงไม่ได้ควบคุมทุกด้านของดินแดนอย่างสมบูรณ์มันคล้ายกับจักรพรรดิในโลกมนุษย์มาก ช่างเป็นขยะที่น่าสมเพชเสียจริงที่สิ่งนี้ตกไปอยู่ในมือของสมาคมเครือข่ายแห่งสวรรค์หยางชีคิดถ้าข้าได้รับมันข้าจะสามารถปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของมันได้ด้วยความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างอเวจีที่มีพลังอสรพิษงูเหล่านั้นพวกมันคงจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าหากราชาผู้กลืนกินสวรรค์ใช้พวกมันเอง ทันใดนั้นบุคคลที่สวมเสื้อผ้าสีแดงก็พุ่งเข้ามา อมตะสูงสุดราตรีกสิทราเรามีข้อมูลใหม่หลังจากที่แท่นบูชาในป่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดถูกทำลายผู้นำของเราบอกให้เราตรวจสอบเรื่องนี้ขออภัยเราไม่มีอะไรมากที่จะทำงานร่วมกันผู้นำโกรธมากและจะลงมาลงโทษแน่นอนในไม่ช้าได้โปรดเราต้องการความช่วยเหลือจากเจ้า เนื่องจากเจ้าเชี่ยวชาญในทักษะเทพแห่งสวนเจ้าสามารถทำการทำนายเพื่อระบุตัวผู้กระทำผิดได้หรือไม่ อมตะสูงสุดราตรีกสิทราลืมตาขึ้นและพูดว่าก็ได้แม่ทัพแรดทองคำมีฐานการบ่มเพาะในระดับปานกลาง แต่เขาก็กล้าที่จะรับผิดชอบแท่นบูชาในป่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเขาสมควรตายที่กล่าวว่าเราไม่สามารถที่จะล้มเหลวในภารกิจนี้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้นำข้าใช้แก่นแท้ของโลกอมตะรอบตัวเราเพื่อสร้างสรีราที่กลืนกินสวรรค์ทั้งเก้าซึ่งเต็มไปด้วยพลังปราณที่แท้จริงที่กลืนกินสวรรค์พวกเขาควรให้พลังที่มากเกินพอที่จะพิสูจน์ตัวตนของผู้กระทำความผิดได้ เสียงระเบิดดังขึ้นเก้าครั้งดังขึ้นเมื่อราตรีกสิทราขนาดใหญ่เก้าองค์ปรากฏตัวขึ้นซึ่งบินออกไปในรูปแบบที่คล้ายกับตัวอักขระบางอย่างจากนั้นพวกเขาก็เริ่มหมุนเมื่อกระบวนการทำนายเริ่มขึ้น เมื่อตกใจหยางฉีเรียกวงล้อแห่งโชคชะตาของเขาและค้นหาพลังที่พยายามเปิดเผยตัวตนของเขาอย่างรวดเร็ว ฉลาดมากเขาคิดเขาใช้ทักษะเทพแห่งสวรรค์เพื่อพยายามตามหาข้าโชคดีที่ข้ามีเทคนิคในการจัดการกับสิ่งนั้นบางทีการทำให้เขาสับสนจะทำให้ข้ามีโอกาสคว้าเครื่องรางงูทั้งหกร้อยหกสิบหกตัวข้าต้องการสิ่งเหล่านั้นเพื่อสร้างตำแหน่งของข้าในโลกอมตะนี้อย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้เขาจึงเริ่มส่งพลังแห่งการทำนายของเขาเองวงล้อแห่งโชคชะตาสับสนและเบลอฝุ่นละอองสีแดงไร้ขอบเขตรบกวนหัวใจ เอ๊ะอมตะสูงสุดราตรีกสิทราขมวดคิ้วขณะที่ภาพค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นภายในการก่อตัวของสรีรามันแสดงให้เห็นถึงสถานที่สุดขอบของโลกอมตะที่ซึ่งปีศาจชั่วร้ายดำรงอยู่ในส่วนลึกของโลกเต้นเป็นจังหวะด้วยกลิ่นอายของธงภาคีมังกรคชสารและชุดเกราะราชันเทพแห่งการสังหาร แน่นอนมันเป็นการประดิษฐ์ที่สมบูรณ์ที่สร้างขึ้นโดยความสามารถของหยางฉีในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาซึ่งออกแบบมาเพื่อหลอกให้อมตะสูงสุดเชื่อว่ามีสัตว์ประหลาดแฝงตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งบนขอบของโลกอมตะ ยอดเยี่ยม ดังนั้นมันจึงเป็นสัตว์ประหลาดจากนรกและมีกลิ่นอายของสมบัติระดับเทพคนธรรมดาจะไม่มีทางทำนายตำแหน่งของสิ่งมีชีวิตแบบนั้นได้ แต่โชคดีที่ข้าได้ทำงานกับพลังปราณที่แท้จริงที่กลืนกินสวรรค์นี้นานพอที่จะขับไล่สิ่งสกปรกทั้งหมดออกจากภายในตัวข้าด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ดุจหิมะเจ้าสิ่งนี้จะซ่อนตัวจากข้าได้อย่างไรอมตะสูงสุดราตรีกสิทราบินขึ้นไปในอากาศข้าจะไปจับสัตว์ประหลาดตัวนี้พวกเจ้าเฝ้าแท่นบูชา ครับท่านเจ้าอยู่ยงคงกระพันและศักดิ์สิทธิ์อมตะสูงสุดราตรีกสิทรา เจ้าจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน หวือ อมตะสูงสุดราตรีกสิทราเปิดรูหนอนก้าวเข้าไปและหายไป ในขณะเดียวกันหยางฉีก็รักษาภาพลวงตาที่ดำเนินไปพร้อมกับวงล้อแห่งโชคชะตาเพื่อให้มั่นใจว่าการทำงานของสวรรค์อยู่ในความโกลาหลเขารอเป็นเวลาสองชั่วโมงเต็มเพื่อให้แน่ใจว่าอมตะสูงสุดราตรีกสิทราหายไปแล้วจริงๆในขณะนี้แท่นบูชาไม่มีผู้พิทักษ์ที่ทรงพลัง มันเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ หยางฉีพร่ามัวในการเคลื่อนไหว งูผู้อาวุโสแห่งความสับสนอลหม่านราชาผู้กลืนกินสวรรค์ ในชั่วพริบตาเสียงสะท้อนก็ดังขึ้นระหว่างยันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าของเขากับยันหกร้อยหกสิบหกบนแท่นบูชาเครื่องรางของขลังของหยางฉีพุ่งไปที่แท่นบูชาโดยไม่ลังเล วิส เมื่อยันที่หนึ่งร้อยแปดสิบให้ใกล้เข้ามาเครื่องรางหกร้อยหกสิบหกก็พยายามที่จะกลืนกินทันทีแน่นอนงูผู้เฒ่าแห่งความสับสนอนมารของหยางฉีไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นและงูทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กัน ช่างเป็นพลังปราณที่ทรงพลังและช่างเป็นเจตจำนงอันแข็งแกร่งน่าเศร้าที่นี่คือเมืองของจักรพรรดิและเจตจำนงจากสวรรค์ก็ถูกระงับไว้ที่นี่ความประสงค์ของเครื่องรางงูทั้งหกร้อยหกสิบหกนั้นไม่สามารถต้านทานข้าได้ผนึกกองทัพเทพสามารถทลายขอบเขตทั้งหมดสัมผัสทุกสิ่งด้วยพลังแห่งทวยเทพและดึงดูดเต๋าที่ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์สีฟ้า บูม พลังไร้ขอบเขตเพิ่มขึ้นในหยางฉีในขณะที่เขาใช้ผนึกกองทัพเทพเพื่อเปิดใช้งานโลหิตของเทพผู้ยิ่งใหญ่แสงสีทองสว่างวาบในขณะที่เขากลายร่างเป็นดวงอาทิตย์ขนาดมหึมาที่ทำจากทองคำบริสุทธิ์ แตกงับ ความมหึมาจะแตกเป็นเสียงๆและงูผู้อาวุโสแห่งความสับสนวุ่นวายก็ระเบิดออกแปรเปลี่ยนเป็นเครื่องรางของขลังหกร้อยหกสิบหกชิ้นที่กระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางการรวมพลฉายที่หักเหหยางฉีเอื้อมมือออกไปและเครื่องรางของขลังก็ไหลเข้าสู่มือของเขา เยี่ยมมากข้าได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหกตอนนี้ข้าแค่ต้องหลอมรวมพวกมันและข้าจะไม่มีใครหยุดได้ในสมัยโบราณราชาผู้กลืนกินสวรรค์เป็นบุคคลที่อยู่ยงคงกระพันและตอนนี้ข้ามีเครื่องรางหนึ่งในสี่ส่วนของเขาการเข้าถึงระดับการทำลายล้างไม่น่าจะยากสำหรับข้าเลย ด้วยการไหลบ่าเข้ามาใหม่นี้ตอนนี้หยางฉีมีงูจักรพรรดิแปดร้อยห้าสิบเอ็ดตัวแม้ว่าเขายังต้องหลอมรวมเข้ากับสิ่งใหม่อย่างเต็มที่ต่อไปเขาจำเป็นต้องหาสถานที่ที่ปลอดภัยเพื่อให้พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวอ่อนความเป็นเทพของเขาเพื่อไม่ให้ใครมาพรากพวกมันไปได้ ได้เวลาออกไปจากที่นี่แล้วก่อนที่ใครจะทันได้ตอบสนองต่อการพัฒนาอย่างกระทันหันเขาก็กลายร่างกลับเป็นฝุ่นธุลีและหายตัวไป ผู้คนที่เฝ้าแท่นบูชาเท่านั้นจึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและความโกลาหลครั้งใหญ่ก็ปะทุขึ้น เจ้ารู้สึกอยากฆ่าตัวตายหรืออะไรหรือเปล่ามีคนร้องโหยหวนไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอมตะสูงสุดราตรีกสิทธราซึ่งในที่สุดก็รู้ตัวว่าถูกหลอกและรีบกลับมาด้วยความเดือดดาล เห็นได้ชัดว่าหากเขาสูญเสียเครื่องรางงูของจักรพรรดิทั้งหมดเขาจะถูกเจ้านายของเขาประหารชีวิต หยางฉีได้ออกจากเมืองหลวงไปแล้วแต่โชคไม่ดีสำหรับเขาอมตะชั้นยอดได้ล็อกรัศมีของเขาไว้แล้ว อมตะชั้นยอดเขาคิดและเปลี่ยนกลับเป็นขนาดปกติเขาสัมผัสได้ถึงความตั้งใจของอมตะสูงสุดราตรีกสิทธราที่ล็อกตัวเขาไว้และรู้ว่าเขาไม่สามารถเขย่ามันได้ในขณะนี้ ท้ายที่สุดอมตะสูงสุดราตรีกสิทธราได้ทำงานรวมกับเครื่องรางงูมาเป็นเวลานานจนพวกมันเชื่อมโยงกับเลือดที่เป็นแก่นสารและพลังปราณที่สำคัญของเขาจนกว่าหยางฉีจะหลอมรวมเข้ากับพวกมันอย่างเต็มที่เขาจะสามารถสัมผัสพวกมันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ที่กล่าวว่าหยางฉีไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เรียกปีกเทพบุตรของเขาออกมาเขาพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงสุด หวือ เขาเบลอในการเคลื่อนไหวเข้าถึงความเร็วที่ไม่เคยได้ยินในจักรพรรดิสวรรค์ไททันในทันทีครู่เดียวหลังจากที่เขาหายตัวไปรูหนอนก็เปิดออกด้านหลังเขาและออร่าของอมตะสูงสุดราตรีกสิทราก็ปะทุออกมา แม้ว่าเจ้าจะหนีไปจนสุดขอบพิภพข้าก็จะตามล่าเจ้าและฆ่าเจ้าเจ้ากล้าดียังไงที่จะขโมยเครื่องรางของจักรพรรดิงูผู้เฒ่าแห่งความโกลาหลตัวนั้นมีเลือดในหัวใจของข้าและความปรารถนาของเจ้านายของข้าเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถทำลายมันได้หรือไม่ เจ้าก่ออาชญากรรมที่สมควรตายเป็นหมื่นเก้าการเปลี่ยนแปลงสวรรค์ที่ลึกซึ้งคชานะนิรันดร์เดินทางไปที่ไม่รู้จัก บูม พลังอันยิ่งใหญ่ปะทุออกมาจากตัวเขาในขณะที่เขาพุ่งขึ้นไปในอากาศเพื่อไล่ตามหยางฉี ใช้เวลาเพียงชั่วครู่ก่อนที่ทั้งคู่จะอยู่ห่างจากเมืองหลวงลึกเข้าไปในโลกอมตะ อมตะชั้นยอดนี้ไม่ใช่เรื่องตลกจริงๆหยางฉีคิดในขณะที่เขาบินไปลอยสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าของโลกอมตะที่ซึ่งพลังปราณของจักรพรรดิแข็งแกร่งขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นท้องฟ้าของสวักจักรพรรดิไททันนั้นสูงมากจนเป็นไปไม่ได้ที่หยางฉีจะบินขึ้นไปบนยอดของมัน ท้ายที่สุดยิ่งสูงเท่าไรพลังปราณแห่งอาณาจักรก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้นก่อให้เกิดสายฟ้าอมตะและพลังแห่งการทำลายล้างอื่นๆเนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ